พ่อครัวมาเองเลยครับวันนี้ ผัดอะไรครับเนี่ยผัดโอยนี่ ไม่มี ผัดผักบุ้งครับนี่ผักบุ้ง ตรงสวนครับ อันนี้ไฟยังไม่ติดเลยผู้บ่าวเป็นคนติดเอง โอ้จะง่ายเงี้ยเนี่ยมือ ใส่จรูพอใส่จรู โอ้หนูยองบานตะกูดโอ้บานโอ้ย ผักใช่ผักขมภาษาเขมรครับปตี เดินมือไหน นี่หน้าไปยัง มันยั่วนู่นตัวเสียบนู่มวน มัดยั่วโมมวน มวนมวน อ่ะมวนเพลนะ เคยจะตรามตุนัง
อ๋อสะเดยอันนู้
มวนมวน
อันสะเดย
ใบมอนมอนที่มันเป็นลูกบลูเบอรี่นะ มวนเดี๋ยวเกิดเพลนะ หนูหอยยั่วหมด ยั่วหมดกัดตุนี่ โอ้หนูปตีละออละเม่นนะ ยัง ก็ไปจ้ะ โอ้บรรยากาศ เพลงโมติดเฮ้ยหนู เดี๋ยวเตอะ ม้วนยัวเตเสียบตุนี่ ยัวตัวช้ำ นี่เด้งพอรั่วโอ้ย
ตีโน่นองปุ้งเลย
พอรั่วนะ
ดำก็นะ
បាទទៅដាក់ទៅដាក់អាបនត្រាមាន
យូមូពីណានោះយរួមពីអរោ
ប៊ូបរីណា
ទីមួន
ទេនេះមកមួន
ที่ตองปากกาหนูหอยหนอ ง่ายเนี่ยคือจะก็โอ๊ตกาเนี่ย
មានមួននោះអុយ
อ๋อ
មួនដែលវានេះគេលក់ផ្លែវា
เออชุบเสียบใจเลย
សៀបត្រាសៀបនេះក៏បាន
สมัยเสียบเอง
มาชิม ส้มโอยายองปลูก
តែនេះមកគេកាច់មកលក់
ส้มโอยายองอุ้ย
แม่นะ
ตองปากกาเจ๊
อืมโอ้รอด
งอตองปากกา
ឧលអលណ
អញ្ជក់ឡងទីទៅដល់
ទីមក
ទេមកឃើញតែត្រេះមកឃើញថាទូចទូចនោះយាយយ៉ងអោយទៅបេះបទីត្រាទៅឃើញស្អី
កំពេះនោះ
มันបានទៅមុខយូរហើយអានេះផាត់ เราจะมาดู
ខ្ញុំមិនชอบที่กาវា
ទីនៅនោះហើយ
នឹងត្រាទេនោះ
នោះទូយិន
អានេះប្រើខ្លាញ់មួយ
កងញ៉ា
យកចែងសាទេនេះอ๋อเรียนกระเตียล้างกระทะเชฟมาเองเลย โอ้พอทีละ บ้านน้ำลวดเลย เราโชว์ คั่วก่อนครับ คั่วแจงคลันกัน ปุ๊บมือเก่า ដាក់ស្ងោរទៅយ៉ាង
នេះលោចលើ
ខ្លោចទេ នេះឲ្យចែងខ្លាញ់ណា អូ
โอ้
ខ្លាចតែឲ្យវាចេញខ្លាញ់
โอเคครับ
វាក៏ចេញខ្លាញ់តែតិច เอาน้ำมันออกให้มันสุกนะฮะ
โอ้ย ลอก
โดยเช
อันนั้นเคยเรื่อง
ฟสมมาตร
น่ะ
ผัดตะโกนปูน
ผัดตะโกน ผัดเอามาผัด
อ๋อคุณកំពុងក៏មិនយំអុយទៅ
ไอ้คนนอกเอง
ណា
ไอ้คนนอกเอง
ผัดตัวนี้
យើងទៅ ឯង អូចុះខែនេះមិនរួមើនេះខែនេះគេ
กูล จากแม่เท่าพัดตะกูลมันผักบุ้งไฟแดง
ងត់អុយ ខ្លះ ងត់អុយខ្លះហ៎ នេះមួយ
โอ้ไม่แต่สงอดเจริญตุพัดคละเมียนาซีเวลาเต้นลวกเนาะไปยัง
អានេះ ទុកផាត់ទៅអញមក
ดูอนุก็มวยพอตุพัดตุเธอโอยปรึก ก็เมงเซาซีนลวกเวลาเต้
អូគឺស៊ី
យើងมันซีว่ามันเซาบัญชีเต้ตรงนี้
អញស៊ី ណា អញ
อันนี้วิธีเร่งไฟ นี่บะหน้าคลายเลยค่ะแม่นะ
<laughs>
ไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะครับเนี่ยผัดแบบเนี่ยครับเชฟสมมาตร มาจากกรุงเทพเลยครับสั่งตรง
ជ្រក់គេ
หอมมากครับหมูก็หั่นสดๆเมื่อกี้นี่
និយាយទៅដាក់ទីយើង
แล้วก็ เราไม่มีการโยนนะครับเพราะว่าที่รับไม่มี น้ำมันมาแล้วครับเชฟจากนู่นแหละ ปทุมธานีกรุงเทพ ใส่น้ำมันตามสูตรหอมเลยครับ ให้ดูไปเรื่อยๆครับ เครื่องปรุงมาแล้ว อันนี้ผู้ช่วย คุก โอ้แจงคลายเยอะไง มัน
นี่นะ
แล้วก็ใส่กระเทียมครับไปหั่นกระเทียมมาเมื่อกี้ โอ้ ฟังเสียง
น้องก็ไม่เคยทอดไอ้ที่ยินเจ๊
เตะพอเชี่ย เตะ กำเปียยาแต่มีอ่ะเตะเวียตัวพัดเตียวดะนี่เตะพอเชี่ย
อยู่กับอุ่นที่
ต้องหอมฮะ
หมดแล้ว
เวียหมดเฮ้ยเวียเนแต่ โอ้หอมโอ้แต่ อันนู้นสิเด
น้ำตาล
สกอนแต่ ชูรสบันมาโอะทมติดนี่ แป้งนัว น้ำมันหอย เพลิงไปยัง อ๋อ อ่ะใส่ไปไฟขึ้นบึ๊บ
ปึ๊บเลย
เนี่ย โอ้นี่ไม่แบบของแท้เลยไหมครับไม่หั่นฮะ แต่เวียกันนี่จะแดงเนี่ยนะ มันเจอไฟนะ อันนี้ทนน้ำครับกล้องจะไม่ทนร้อน ตึกทน นะเดี๋ยวค่อยมาดูเมนูต่อไปครับ เสร็จแล้วครับ อนุผัดติดไหมนะที่เลยติด จริง จริงกินมันบะหั่นสิซีแจ้จะงานตระกูลนี่ แม่นะ ย่างกับผักบุ้งไฟแดง นะคะกี่กิตัวนี้ ดะต้องใส่ทั้งต้นครับ FC แล้วใส่ทั้งต้นอย่างนี้ เอาเหยาะน้ำมันหอยหน่อย ผัง เหยาะน้ำมันหอยหอม
ได้เก็บกระ
คือผู้ มันก็ไปตามน้ำมันหอยเห็นไหม อ่อน นะครับให้เชฟ ผัดเอง ปึ๊บ เสร็จแล้วครับเป็นจานนะฮะ เราไม่ใช่ไฟแก๊สนะครับมันอร่อยตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหมก็ เอาโชว์สักหน่อย นี่ครับ เชฟสมมา ไปเมนูหนึ่งครับ ไปเนื้อล้วนๆครับเนี่ย รวน เนื้อ กล่องนี้มีจะบ้านเฮ้ยอยู่มือเคยอยู่มืออย่างฮิตแจ้แต่น้องกล้องจะบ้านนะ เรารวนครับแล้วก็ รวนเนื้อหมู นี่น้องมาอัดเจ้อัดคอเกิดสโลสองมอนโอ้ เลยต้องถือภาพเร็ว ดูได้ที่ช่องผู้บ่าวสเดิบเฮิบช่องเดียวนะครับ กับ Facebook
จ้ะ อันโนมูกีเจมู คือโอ้ยมีที่โอ้ที่เดินที่โอ้ยเธอเอง เจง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 เอง
นะ
จ้ะ
คือเอง
เธอเอง
ที่บ้านอ้อยหมดนี่ อันนี้คือข้าวผัดโอ้ยใช่ ต้องด่าโอ้ย
ผัดกะเพรานะ
โอ้ก็จะยาโอ้ยใส่โอ้ยแต่จะเอิญเฮ้ย
นูตัวเด็ดกะเพราที่ธโน
โอ้กะเพรา เจริญนะกะเพรานู่น โอ้อาหารของเด็กๆเลยครับผัดกะเพรา เรากำลังไปเด็ดกะเพราครับเดี๋ยวไปดูเด็ดกะเพราครับ อันนี้ผักต้ม ดู เคยไงนะ อ่ะไปดูกะเพราก่อน กะเพราไม่ค่อยโอ้นี่ ทมละนี่ครับ เมื่อกี้ จวดเด็ด นี่ โอ้นี่เน้นใบใหญ่เลย จ้าเธอเนี่ยสิอีกไปต้องตัวเด็ดวีแล้วเอาไป โอ้นี่ ใช่เลย เวลาใช้เวลาเราทำกิน ถ้าไม่ได้เด็ดมันก็จะเป็นต้นนี้ ไปเมนูสอง ผัดกะเพราครับ นู่นละฝนจะมาแล้วฮะ
เออหมดใจ เออบ้านสนา
เพลงอย่างโมเฮย
ลิง
อ่ะทีนี้ไปย้องก็เด็ดกะเพรานะ
เด็ดเป็นนั่นหนู เด็ดโอ้ยนี่อันนี้รุ่ยก็
อ๋อเนี่ยนี่อ่ะ เราจะเด็ดกะเพราหน่อย เต๋ วัยรุ่นยังก็ยืดนี่ครับ มือนางเกมโอยคลาเนื้อบ้านเมื่อปลื้อ
เจอเสียงโมดเอเนีย โจโจ บ่เปรเตเปรดินเองเองเอง
โอ้โหน่ากินมากครับเจียวอย่างนี้ต้องติดมันหน่อยอร่อย จริงถ้าแต่ทำแก้มอย่างเงี้ย น่ากินแล้วใส่กะเพรานิดนึง แตกพุพุพุเมื่อกี้เด็ดกะเพรา อันนั้นทำพริกเครื่องกะเพราแล้วครับ ปกติก็ตุ ใส่ทูเธอปรึก แล้วก็พอให้บอนตีจ้าก็จะเนื้อ บอนตีที่
เอ้นี่ปกติที่หมดเลย
ต้องให้บอนตีจ้า โอ้น่ากินมากครับผัดอย่างเงี้ย ไฟติดแล้วฮะ อันนี้ติดเองอัตโนมัติ ให้รอก่อนเนาะใช่ไหม ความหอมมันจะเกิดขึ้นว่าใส่เครื่องครับ ซูมให้ดูด้วยฮะ ไม่ต้องเข้าใกล้อันนี้ระบบซูม วัยรุ่นข้างหลัง มี วัยรุ่น มาแล้วครับเนี่ย เครื่องครกหิน หอมมากเลย ครับเครื่องปรุงครับผงนัวสักหน่อย ผงนัวแล้วอะไรอีกครับ ตาลนิดนึง โอ้ โห ตาลนิดนึงครับ สิ่งพวกนี้น่ากินนะฮะ หมูสดทำอะไรก็น่า ถ้าได้มาดูในเนี้ย กับผู้บ่าวเนี่ยหอมมากนะ แม็กกี้ขาดไม่ได้เลย หอมอีกแล้ว ยายองก็อมไปฮะ อมเสรานี่นะหรือเสราเฮาหรือเสรา สีได้เมื่อกี้นะ โอ้อม ผัดอย่างนี้ก็180 150ไม่180เท่าไหร่
ដាក់ទឹកទៅខ្ញុំច្រើនខ្លះដែរ
คือ180โอ้ยเนาะ
ណាដាក់ហើយ
เองจะซีโอ้ย กุ้งแช่น้ำปลาเซเลเบตเนาะปีรวยหาเสิร์ฟเนี่ยเนอะเองบานเป็นเองราคา ที่บานใบตอน
อะไรนะ
เดี๋ยวมันจะง่ายกี่เทอมเซิร์ฟเกิด คนยุง นี่กะเพรา แบบบ้านๆเลยครับไปเด็ดมาเมื่อกี้ฮะ วัตถุดิบ ใช้วัตถุดิบในครัว เห็นไหมของแท้เลยฮะ ครัว
เคยโอ้ย
น้องเราไม่มันเคยเป็นไง อ้าว ไฟขึ้นแล้ว ผู้ช่วย เชฟมาอีกแล้ว
รอบ
ผู้ช่วยเชฟ โอ๊ต นี่ไปสั่งผิด อ้าวนี่รอชิมอย่างเดียวนี่
รอชิมแล้ว
เอาไป ฮะนี่แหละรอชิมเนี่ยเอาไป
เขาไปไหน
เนี่ย ไม่รู้แหละเอา น่าจะหุยนอกให้ไปพาไปกินเลยนั่นแหละนะไป
เอาไปไว้หน้าบ้านเลยไหม
ยกไปเลยนั่น มา ไปดูตอนชิมอีกพากันกินข้าวเลย
กุ้ง
ใครจะกินก่อนหรือ เดี๋ยวมีพนักงานยกไปนะครับน้องโอ๊ตครับไป อันนี้ก็จะต้มผัก เฮียยังตัวโฮบเลย อ้าวมาอีกแล้วครับผู้ช่วยเชฟอีกคนหนึ่ง ครับเรียบร้อยครับ เป็นไงครับรสชาติ นี่ครับผัดเมื่อกี้มาร้อนๆเลย อันนี้กะเพราเราที่เด็ดมาเดี๋ยวผู้บ่าวชิมให้ อร่อย อร่อยมากครับเพราะมันออกมันเนาะ เพราะมันติดมัน ที่มันติดมัน อันนี้ครับ ผักบุ้งไฟแดงเพราะเราทำมาต่อเนื่อง เชฟเนี่ย กินยากนะ <coughs> ก็น้ำพริกนะ ในย่าล่ะ เอาไปย่องโม่นอ
เรียนเต็ม
น้ำถ้า
ปิดประตูไว้โน่นน่ะ
ยังไงนะ
ฮะ
วงไฟแดงยังไงนะ
นี่น่าจรว
หนูจรว
อืม
จรวจระกระเมียน
ซื้อเอา บายอัน ไม่ก็อึกกระทึกเลย
จรวมือจรว นี่ โอ้ย
เออนี่เลย
ในยัง น่ะ ผัด โอ้ยฮะจะตี
อืมอืม
เหมือนจะบอกยังไงเนาะ
โตสาม
อร่อยมาก
เมียนเต้
เบิกกลาง ข้าวดำ ข้าวแดง เอาจุยังไงมา ผักขม ปตีเนาะ ตลอดกี่ประมาณทุ่มปีทุ่ม
เดี๋ยวนี้บาทไหน
ปีทุ่มใช้ได้ปีทุ่ม
พูด
เอาทำจุกนะ
ไม่เอาเว้ยมือกี่ผัดตะปูนมั้ง
เหรอ
ได้อันเดิมหัน
วัยรุ่นพัด
อืม
อร่อยของแท้นะครับ ยังไงนะเฮ้ย ซึ่งตัวนี้ก็ ยังกับปลูกในสวนของ กินกับน้ำพริกได้นะ
เออพริกเอากันตราดมือนี่กรูด
อ๋อ โกรธนะ
นี่กรูด
อ๋อนี่กี่มือเฮ้ย
มือ
อันนี้เกซีนังบ่ติดมา เอามา เราทานกันต่อไปเรื่อยๆครับ นะ ผู้บ่าวสเดิบเฮิบครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บรรยากาศ ค่ำคืน